เข้าสู่เทศกาลลานธรรม สิบห้า ค่ำเดือน แปด เพื่อส่งเสริมนะครับ แล้วก็เผยแพร่หลักธรรมคำสอนนะครับขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับผม
พุทธวจนสมาคม แล้วก็ ยุวสมาชิกของสมาคมวันนี้จะได้มาแนะนำสิ่งที่ชาวพุทธทั่วไป อาจจะยังไม่เคยรู้สิบพระสูตรที่ที่นำมาแสดงเป็นบอร์ดเนี่ยนะคะ เป็นคำตรัสจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า ซึ่งมีอยู่ในพระไตรปิฎกฉบับบาลีสยามรัฐ ต้นตอของความรู้ทั้งหมดที่เกี่ยวกับคำสอนจากพระพุทธเจ้าที่เราเรียกกันว่าธรรมและวินัย เพราะฉะนั้นคำสอนของพระองค์จะเป็นอากาลิโก คือถูกต้องตรงจริงมาตลอดจนถึง สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้วนะคะ เพื่อเป็นการปูพื้นฐานให้เด็กๆได้ซึมซับแล้วก็เข้าใจความสำคัญของพุทธวจนะ
อยากจะให้ชาวพุทธได้เข้าใจถูกในสิ่งที่พระพุทธเจ้าเนี่ยพูดในเรื่องของบัวการจำแนกบุคคล
ครับผม ครับผม
มีทั้งหมดสามประเภทนะครับอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้เหล่าที่หนึ่งอันจมอยู่ในน้ำอยู่ใต้น้ำนี่สมมติอยู่ใต้น้ำนะครับ
อ๋อครับ อยู่ใต้น้ำนะครับผม
แล้วก็เหล่าที่สองคือเจริญแล้วในน้ำ อันน้ำพยุงไว้แล้วก็ปริ่มเสมอน้ำนะครับ
ครับผม
อยู่ตรงนี้แล้วก็เหล่าที่สามก็คืออันน้ำไม่ถูกแล้วแล้วโผล่ขึ้นพ้นน้ำ
มันเปรียบกับคนประเภทไหนหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็หมายถึงบุคคลประเภทที่ยังไม่ได้รับฟังไม่ได้สดับ ไม่ได้
อืม
มีความรู้ความสนใจในเรื่องของพุทธวจนะในเรื่องสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าท่านสอนอะไรบ้าง
ครับผม
นะปริ่มน้ำนี่ก็คือประเภทที่อาจได้ฟังได้สดับแล้วได้มีความเข้าใจแล้วระดับหนึ่ง
ครับผม
และประเภทที่สามก็คือประเภทที่ได้ฟังได้สดับได้เข้าใจแล้วได้เห็นแจ้งแล้วแล้วก็ได้รู้แล้วว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร
นี้เป็นบอร์ดแสดงความเป็นมาของพระไตรปิฎกนะครับที่เราใช้ในการที่จะศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้า
จะมีแอปพลิเคชันนะคะ สามารถดาวน์โหลดที่จะค้นหาคำในพระไตรปิฎกได้ แล้วก็ดู พุทธวจนะที่พระอาจารย์บรรยายออนไลน์ได้
สิ่งที่ขึ้นมาจะมีแอปพลิเคชันอยู่สองอัน
สองแอปพลิเคชันนะคะ
ค่ะเรามาดูแอปแรกสีส้มกันก่อนนะคะ แอปสีส้มชื่อว่าแอปพุทธวจนะ สิ่งที่ทำได้ในนี้นะคะ ก็จะสามารถดูถ่ายทอดสดได้ ถ่ายทอดสดตอนเช้าสนทนาธรรม หรือตอนเย็นหรือถ่ายทอดสดนอกสถานที่ ดูคลิปวิดีโอย้อนหลังก็ได้ แอปต่อไปค่ะ คือแอป e ติปิตกะ
ครับ
ชื่อว่า E โลโก้ก็จะเห็นเป็นตัว E สีฟ้ามาจากอิเล็กทรอนิกส์ ครึ่งหนึ่งเป็น
ลาย
ลักษณะของธรรมจักรคือติปิฎกะ
ค่ะ ค่ะ
คือพระไตรปิฎกนั่นเองนะคะสามารถที่จะเดาความหมายของบาลีกลับไปสืบค้นในคำดั้งเดิมของภาษาได้เลยค่ะ
ค่ะ
ร่วมชมนะฮะละครเวทีตามหลักพุทธวจนะนะครับ
บัวมีสามเหล่าหรือสี่เหล่ากันแน่ครับ
เราได้เห็นสัตว์ทั้งหลายผู้มีธุลีในดวงตา
ส่วนภิกษุในธรรมวินัยนี้ เธอเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิด
การล้วงด้วยของปลอม และการช้อด้วยเครื่องนับ ย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นภายในโดยแท้
สิบพระสูตรนี้นะคะก็คือความสำคัญที่เราต้องรู้แล้วก็เข้าใจนะคะว่าทำไมเราถึงต้องมาศึกษาปฏิบัติ
ตัวแทนของทั้งสามแบบละกัน เริ่มจากทางน้องนิวซึ่งเป็นเยาวชน พี่ส้มครับเป็นตัวแทนของคนยุคใหม่ ผมนะฮะก็เป็นตัวแทนของวัยผู้ใหญ่ละ
ภิกษุทั้งหลาย กายนี้ไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย และทั้งไม่ใช่ของบุคคลเหล่าอื่น กรรมเก่าคือกายนี้ อันเธอทั้งหลายพึงเห็นว่า เป็นสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่งขึ้น เป็นสิ่งที่มีปัจจัยทำให้เกิดความรู้สึกขึ้น เป็นสิ่งที่มีความรู้สึกต่ออารมณ์ได้ อยากให้ทุกๆท่านมาศึกษาพุทธวจนะนะคะ เพราะว่าพุทธวจนะเนี่ยเป็นคำสอนที่ออกจากพระโอษฐ์ของพุทธเจ้าโดยตรง ซึ่งท่านได้ตรัสมา สองพันหกร้อย กว่าปีแล้ว เป็นสัจจะความจริง
ตัวแทนของคนที่เป็นเด็กแล้วก็เป็นตัวแทนของคนที่ไม่ใช่ร่างกายสมบูรณ์ถามพี่ส้มก่อนว่าก่อนหน้านั้นมีพื้นเพยังไงเกี่ยวกับศาสนาบ้าง
ค่ะ ก็คือว่าจะชอบนั่งสมาธิอยู่แล้วแต่ไม่ใช่ว่าเข้าวัดหรือถือศีลมาสิบปีแล้วก็
อืม
คิดว่าจะต้องดีกับคนอื่นนะคะบางทีมันไม่ใช่
อ่าคือแบบตัวเองอ่ะรู้สึกว่าเข้ามาเห็นทุกข์ตอนความโลภไง คือทุกคนอยากรวยมาก บ้านเรามีเงินก้อน แล้วคุณพ่อไปกู้ต่างประเทศ สี่สิบ ปั๊บเงินบาทขึ้นพรวด ธุรกิจคุณ กำลังจะเจ๊งเพราะเป็นหนี้สามร้อยยี่สิบสามล้านเราช็อกมาก และแม่ช็อกกว่าเพราะแม่รู้รู้ความจริงทีหลังพุทธวจนะ เนี่ยแหละ เราหาวิธีนี้อยู่เราเราต้องการคนตอบเราอะว่า ชีวิตผมมีทุกข์เพราะอะไรกับชีวิตผมจะไม่มีทุกข์เพราะอะไรต้องขอบคุณเป็นการต่อยอดบุญที่เรารู้สึกว่าตอนนี้เราอาจจะเป็นผู้ตั้งมั่นแต่เราก็จะเผื่อแผ่พ่อแม่ลูกหลานเราเยอะแยะมากมายเนี่ยแหละคือทีมงานที่ช่วยได้ส่งต่อ
พุทธะก็คือผู้รู้ วจนะก็คือวาจา วาจาของผู้รู้ พุทธวจนะ พุทธศาสนาเนี่ยไม่ต้องคิดใหม่ทำใหม่ นะ เดินตามอย่างเดียว เดินตามคำสอนของพระศาสดา
กราบอาราธนาพระอาจารย์คึกฤทธิ์สุทธิปโรครับประธานสงฆ์วัดนาป่าพงในการให้ธรรมะแก่พุทธศาสนิกชน
เจริญพร ญาติโยมทุกคน ศาสนาพุทธเนี่ย สิ่งที่ถูกต้องในศาสนาพุทธคือพุทธวจนะหลักการของใครเนี่ยที่เราควรฟังควรเชื่อ พระศาสดาบอกพระองค์คือสัพพัญญูผู้เดียวในโลก แต่เราเนี่ยไม่ค่อยได้ดึงเอาภูมิปัญญาของพระตถาคตเนี่ยมาวางนะ นั้นถ้าเราใช้ภูมิปัญญาของพระศาสดามามาตั้งเป็นเกณฑ์ไว้เนี่ยง่ายเลยทุกอย่างตัดสินง่ายหมดเลย พระศาสดาบอกไว้ในมหาจัตตารีสกังธรรมปริยายัง ว่า พระอริยะ ผู้มีอนาสวะเป็นพระอรหันต์ หรือเป็นโลกุตระเจริญมรรคคือเป็นเสขะ ไม่กระทำซึ่งเดรัจฉานวิชาหรือมิจฉาอาชีวะ ผู้เจ้าก็ฟันธงอยู่แล้วจริงๆตรงนี้ชัดเจนเลย ตัวพระองค์เองตรัสไว้ตถาคต ไม่ทำเดรัจฉานวิชาแล้ว แล้วมีพระสูตรสั่งห้ามภิกษุ กระทำเดรัจฉานวิชาชัดเจนแต่เราเนี่ย ไม่ตรงกับพระศาสดาเราเอง ง่ายๆเลยหลักเดียวก็พอจริงๆมีหลักอื่นอีกเยอะแยะมากมาย นะ
ช่วงต่อไปนะครับ ทุกท่านจะได้ร่วมวงเสวนานะครับ ผลของการทำดีทำชั่วภพภูมิมนุษย์นะครับ
พระเจ้าบอกว่าถ้าเวลาใดที่เธอปราศจากนิวรณ์
ครับ
หรือเราพูดกันในหมู่ชาววัดเรามักจะใช้ตัว keyword ที่บอกว่าถ้าเราอยู่อย่างไม่มีเพื่อนสองเวลานั้นเนี่ยจะเป็นเวลามงคลสูงสุดของเราเพราะฉะนั้นถ้าพูดให้ง่ายขึ้นคุณนเบศจะช่วยแปลไหมคะ
ทุกคนจะคิดอยู่ในสมองทั้งนั้น ทุกคนจะพูดกับตัวเอง ตลอดเวลา แล้วเราก็จะเพลิน สนุกไปกับความคิดของเรา นะครับไม่งั้นก็คิดอีกแบบคือ
ฮะ
หงุดหงิดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ฮะ
ทำไมไอ้คนนั้นมันต้องเป็นอย่างนี้ทำไมเรื่องนี้เป็นอย่างนั้นฉันเจออย่างนี้อีกแล้วเป็นอย่างนี้งี้หงุดหงิดคิดไปเรื่อย
ครับ ครับ
นะครับหรือไม่ก็คิดอกุศลไปก่อนว่าเดี๋ยวนะพรุ่งนี้มีแผนว่าจะต้องไปเจอคนนั้นเจอคนนี้ประชุมกับคนนั้นคุยกับคนนี้เดี๋ยวมันต้องพูดอย่างนั้นเดี๋ยวมันต้องอย่างนี้
ครับ
ฉันจะตอกมันอย่างนี้ไปก่อนแล้วครับงั้นก็คือนี่คือการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดเราสามารถอยู่ว่างๆคนเดียวได้จริงๆไม่คิดอะไรไม่นึกอะไร
ครับ ครับ ครับ
ไม่ปรุงแต่งอะไรไม่เพลินไปกับอารมณ์โกรธแล้วก็อารมณ์ สุขอารมณ์ทุกข์
ครับ
คือทำจิตให้ว่างทำใจให้ว่างอันนี้กุศลสูงสุดละ
ครับ ครับอันนี้คือการทำสมาธิหรือเปล่าครับหรือว่า
อันเดียวกันเลยใช่ครับนั่นแหละพระเจ้าก็บัญญัติมาเป็นสัมมาสมาธิ
ครับ อืมครับ
นะครับจริงๆแล้วสมาธิเนี่ยมีเกิดขึ้นมาก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้
ครับ
แต่ว่าไม่สามารถที่จะหลุดพ้นได้ นะครับแล้วก็บางอย่างเป็นไปด้วย มิจฉาทิฏฐิ พาไปสู่มิจฉาหรือมิจฉาสมาธินะครับในหนังสือพุทธวจนะทุกเล่ม โดยเฉพาะอานาปานสติ
ครับ
แล้วก็ปฐมธรรมคือจะบอกถึงวิธีปฏิบัติต่างๆที่คนทั้งโลกควรจะใช้ควรจะทำการปฏิบัติต่อเพื่อนฝูงทำอย่างไรการปฏิบัติต่อญาติพี่น้องพ่อแม่ครอบครัวลูกเมียทำอย่างไรพวกนี้เป็นมงคลทั้งหมด
ครับ
แล้วใช้เป็นการที่เราจะได้บุญกุศลไปสู่ ภพที่เราอยากจะได้ภพที่เราต้องการ
ครับ
ได้หมด
สมัยเราเด็กๆก็ทั้งครูบาอาจารย์เนาะแล้วก็ พ่อแม่พี่น้องต่างๆก็มักจะบอกว่า เป็นชาวพุทธเนี่ยก็คือแค่ทำดีละชั่วทำจิตใจให้ผ่องใสถูกไหมคะ
ใช่ใช่ฮะ
ซึ่งพอท่านมาศึกษาพุทธวจนะแล้วเนี่ยท่านจะเห็นว่าพุทธเจ้าไม่ได้สอนแค่นี้การทำดีเว้นชั่วทำจิตใจให้ผ่องใสเนี่ยมันเป็นสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นรวมทั้งประโยคฮิต ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดค่ะ
อืมมีความสุขอยู่กับปัจจุบัน
เออมันฮิตมากเลยถ้าเราเป็นพุทธศาสนิกชนแล้วเราเฝ้าแต่สอนคนรุ่นใหม่หรือสร้างกระแสออกมาแค่นี้ว่า อยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดเนี่ยมันไม่ลึกซึ้ง
ครับ
แล้วมันไม่ได้สอนเด็กของเราให้ค้นพบเข้าไปว่า
ครับ
พระพุทธเจ้าท่านค้นพบอะไรมา
ครับ
เอาง่ายๆก็ได้พระเจ้าบอกว่า
ครับ
สิ่งใดที่ทำแล้ว กุศลเจริญ อกุศลเสื่อมให้ทำสิ่งนั้น
ครับ
ให้ตัดสินใจที่ทำสิ่งนั้นแต่ถ้าตรงกันข้ามสิ่งใดทำแล้วอกุศลเจริญ กุศลเสื่อม พระเจ้าไม่พูดถึงความสบายใจหรือไม่สบายใจเลยเห็นไหมครับงั้นแม้คุณจะสบายใจแต่อกุศลมันเจริญ
ครับ
กุศลเสื่อมให้คุณตัดสินใจที่จะไม่ทำสิ่งนั้นให้คุณละเว้นสิ่งนั้น
พุทธวจนะฉบับภพภูมิเนี่ย
ครับ
ตัวภพเนี่ยมันมีความหมายแตกต่างจาก สามสิบเอ็ด ภพภูมิที่วัดทั้งหลายติดบอร์ดไว้หรือทำเป็นแผ่นพับแจก
อ้าว จริงเหรอครับพอผมได้ยินคำว่าภพภูมิครั้งแรกเนี่ยผมก็คิดแต่อันเนี้ยมาตลอดแล้วก็คิดว่าวันนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้
จิตผูกติดกับอารมณ์และด้วยอำนาจของความเพลินเนี่ยทำให้ เป็นเครื่องนำไปสู่ภพคณะสงฆ์จัดทำเนี่ยท่านก็ได้เมตตาไปรวมพระสูตร ที่น่าสนใจมากมารวมไว้ในภาคผนวกนะคะเป็นการสนทนาระหว่างพระพุทธเจ้ากับโหนพราหมณ์เริ่มในที่นี้ด้วยพราหมณ์ทูลถาม
ครับ
ท่านผู้เจริญของเราท่านเป็นเทวดาหรือ พราหมณ์เอ่ยเราไม่ได้เป็นเทวดาดอกท่านผู้เจริญของเราท่านเป็นคนธรรพ์หรือ พราหมณ์เอ่ยอาสวะเหล่าใดที่จะทำให้เราเป็นคนธรรพ์เป็นยักษ์เป็นมนุษย์เพราะยังละมันไม่ได้อาสวะเหล่านั้นเราละได้ขาดถอนขึ้นทั้งรากแล้วทำให้เหมือนตาลยอดด้วนไม่ให้มีไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปแล้วโลกไม่ฉาบทาแปดเปื้อนเราได้พราหมณ์ท่านจงจำเราไว้ว่าเป็นพุทธะดังนี้เถิด
การที่เราพูดถึงเรื่องธรรมะหรือจริงๆแล้วเนี่ยพูดถึงเรื่องธรรมชาติในโลกทั้งหมดนี้นะครับถ้าเราคิดเองหรือฟังจากคนอื่นมาเนี่ยมีโอกาสมีข้อผิด
ครับ
นี่คือเหตุผลที่ว่า เราจึงเผยแพร่คำของพระพุทธเจ้านะครับก็คือพุทธวจนะ
ขออนุญาตสรุปสั้นๆอย่างนี้ว่าเป็นเหมือนกับประตูบานหนึ่งที่พวกเราทุกคนได้เปิดนะครับแล้วก็ได้เห็นว่ามีอะไรต่างๆมากมายขึ้นอยู่กับความสนใจของแต่ละคนหลายคนบางคนสนใจเรื่องนึงบางคนสนใจอีกเรื่องนึงที่มีความแตกต่างกันแต่ทุกๆเรื่องล้วนนำเราไปสู่ความรู้ในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนนะครับ ถ้าเราเขียนในกรอกประวัติต่างๆว่าเราเป็นนับถือศาสนาพุทธก็อยากจะเชิญชวนว่าวันนี้เราควรจะเข้ามาเพื่อที่จะมาเรียนรู้สิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ท่านทรงสอนเอาไว้จริงๆนะครับขอบพระคุณทุกท่านมากครับ
ครับ